สวัสดีครับอยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอนร่างทรง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่มีพี่ชายเป็นร่างทรง คุณนโมมีพี่น้องอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน เป็นชายสองหญิงสอง คนแรกชื่อว่าบิ๊กเป็นพี่ชายคนโต คนที่สองคือตัวคุณนโมเองเป็นผู้หญิง ส่วนคนที่สามชื่อว่าเอและคนสุดท้องเป็นน้องสาวชื่อว่าบี ทั้งสี่คนอายุอานามไล่เลี่ยกันเพราะเกิดแบบหัวปีท้ายปี ทุกๆคนจะอาศัยอยู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัดมีอาชีพทำสวนทำไร่ทำนา แต่บุคลิกของสี่คนพี่น้องอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง พี่ชายคนโตกับน้องสาวคนสุดท้องจะมีนิสัยคล้ายๆกันคือชอบแนวลี้ลับ สายมูชอบเล่นของต่างๆและมีความเชื่อด้านนี้ค่อนข้างหนักมาก จนเวลาผ่านไป ด้วยความที่คุณบิ๊กเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเลยฝักใฝ่ที่จะเรียนรู้วิชาต่างๆ หมอที่ไหนว่าดีก็จะไปรับครู รับขันมา จนเวลาผ่านไปหลังจากคุณบิ๊กจบม หก ก็ไม่ได้เรียนต่อแต่ก็ยังศึกษาศาสตร์พวกนี้อยู่ จนวันหนึ่งมีครอบครัวมีภรรยาก็เริ่มเบาบางลงซาซาลงบ้างแต่ก็ยังคงยุ่งเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้อยู่ ทางครอบครัวก็เตือนว่าไม่อยากให้คุณบิ๊กไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นัก เพราะกลัวว่าถ้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากๆอาจจะเจอกับสิ่งไม่ดีก็ได้ พอน้องมีความคิดที่ขัดแย้งคุณบิ๊กก็เริ่มทะเลาะกับคนในครอบครัว เวลาผ่านไปพ่อกับแม่เริ่มชราภาพลงและเสียชีวิตไป คุณบิ๊กตอนนั้นเริ่มมีปัญหาเพราะไหนจะต้องเลี้ยงลูกเล็ก ไหนจะต้องภรรยาอีกไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งก็เลยตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าจะเข้ากรุงเทพ หางานโรงงานทำ คุณบีน้องคนสุดท้องเห็นว่าพี่ชายจะเข้าไปหางานทำที่กรุงเทพก็เลยขอติดตามไปทำงานด้วย ทุกคนที่บ้านก็ไม่ได้ห้ามอะไร เพราะคุณนโมกับคุณเอเองก็มีครอบครัวอยู่ที่บ้านนอกทำไร่ทำนากันต่อไป จึงไม่ได้สนใจว่าพี่ชายน้องสาวและพี่สะใภ้จะเป็นอย่างไรเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว จนทั้งสามได้เดินทางเข้ากรุงเทพมาทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง เช่าบ้านอยู่อาศัยด้วยกันแต่ด้วยความที่คุณบิ๊กยังชอบเรื่องแบบนี้จึงยังฝักใฝ่อยู่พอเริ่มรู้เยอะขึ้นก็เริ่มประกาศออกไปว่าตัวเองสามารถทำเสน่ห์สะเดาะเคราะห์แก้กรรมอะไรพวกนี้ได้พอทำให้คนแรกก็ไม่รู้ว่าด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเห็นผลผัวที่มีเมียน้อยกลับมารักมาหลงเหมือนเดิม จนมาดังและพีคมากตอนที่สามีของเพื่อนคุณบี เขาไปมีผู้หญิงคนอื่น ด้วยความที่อยากได้สามีกลับคืนมา ไม่รู้จะปรึกษาใครก็เลยมาปรึกษาคุณบีว่า อยากได้สามีกลับคืนมาจะทำได้ไหม คุณบีจึงแนะนำให้มาหาพี่ชายตนเอง คุณบิ๊กก็บอกว่าทำได้เดี๋ยวจะทำของให้เด็ดขาดเลยภายในสามวันเจ็ดวันกลับมาแน่นอนด้วยความที่รักสามีมาก ไม่สนใจแล้วว่าจะต้องทำด้วยวิธีใด ขอเพียงสามีกลับมาอย่างเดียว จึงตอบตกลงยอมที่จะทำเสน่ห์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลังจากทำไปสามวันเท่านั้นสามีของเพื่อนคุณบีก็กลับมาจริงๆมันยิ่งทำให้คุณบิ๊กเริ่มดังและมีชื่อเสียงมากขึ้นไปอีก พอเริ่มดังแล้วเริ่มมีชื่อเสียงก็ทำให้มีคนมาหามากขึ้น ทำให้คุณบิ๊กไม่มีเวลาทำงานโรงงาน จึงตัดสินใจลาออกมาเปิดสำนักอย่างจริงจัง ชัดเจนเลยว่าตัวคุณบิ๊กจะยึดสิ่งพวกนี้ทำเป็นอาชีพหลัก วันเวลาผ่านไปปากต่อปากก็เริ่มดึงคนทุกอาชีพเข้ามาให้คุณบิ๊กช่วยเหลือโดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับการบริการต่างๆที่เข้ามาให้ช่วยสะเดาะเคราะห์ แต่หลักๆเลยคือมาทำเสน่ห์ลงหน้าหน้าทองต่างๆ ซึ่งแต่ละคนใช้เวลาในการทำหนักเบาแตกต่างกันไป จนวันหนึ่งคุณบิ๊กกับภรรยาทะเลาะกันรุนแรงมาก จนภรรยาทนไม่ไหวขอหนีกลับไปอยู่ต่างจังหวัดทิ้งให้คุณบิ๊กอยู่กับคุณบีสองคนพี่น้องเท่านั้น ด้วยความที่คุณบีเป็นคนไม่สวยและรูปร่างอวบออกไปทางอ้วนดูรวมๆคือไม่มีเสน่ห์เลย ผู้ชายต่างๆจึงไม่ค่อยมองไปชอบใครก็มักจะผิดหวัง ทีนี้คุณบีไปชอบกับผู้ชายคนหนึ่งที่โรงงาน แต่ผู้ชายคนนั้นเป็นหัวหน้างานของคุณบีมีภรรยาอยู่แล้ว และค่อนข้างที่จะรักภรรยามาก เขาเป็นผู้ชายเรียบร้อยดูอบอุ่นเป็น Family Man คุณบีจึงมาปรึกษากับพี่ชายว่า รู้สึกหลงรักชอบผู้ชายคนนี้มากต้องทำยังไงดี คุณบิ๊กเห็นว่าน้องอยากได้ก็เลยจัดการทำให้ แต่ผู้ชายอาจมีบุญเก่าอยู่มากและจิตใต้สำนึกของผู้ชายคนนี้รักภรรยามาก ของที่ทำใส่จึงไม่เป็นผล คุณบีได้แต่สงสัยว่าทำไมถึงไม่เห็นผลนะ ต้องทำให้เด็ดขาดสิ พี่ชายจึงบอกว่าได้เดี๋ยวทำให้ขั้นเด็ดขาดเลย หลังจากทำเสน่ห์อีกครั้งในที่สุดผู้ชายคนนี้ก็ทิ้งลูกทิ้งภรรยามาอยู่กับคุณบีและไม่ยอมกลับไปที่บ้านไม่ว่าภรรยาเขาจะมาตามยังไงก็ไม่ยอมกลับ ทั้งคู่มีความสุขมากอยู่กันเหมือนครอบครัว วันเวลาผ่านไปจนวันหนึ่งคุณบีตั้งท้องขึ้นมาคุณบิ๊กเองเคยบอกว่า บีมึงท้องไม่ได้นะ ถ้าคลอดเด็กออกมา โดยความบริสุทธิ์ของเด็ก เด็กอาจจะมาล้างของออก แล้วมนต์คาถากูก็จะคลายลง จนของกูหายไป มึงต้องรีบเอาเด็กออก สุดท้ายคุณบีก็จึงต้องยอมอยู่กันไปได้สักพักสามีของคุณบีก็เริ่มมีอาการแปลกๆกลางวันเหมือนคนปกติทั่วไป แต่กลางคืนเหมือนคนไม่มีแรงซึมๆบางวันก็เบอเบอจนมีอยู่วันหนึ่ง สามีมีงานด่วนต้องรีบเข้ากะที่โรงงาน สามีของคุณบีก็ขับรถไปทำงานแต่ระหว่างทางนั้นเองก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นถึงขั้นเสียชีวิต หลังจากทำศพผ่านไป คุณบีมักจะรู้สึกเหมือนมีคนมาเดินอยู่รอบๆบ้านมาเรียกบ้างแต่เข้ามาในบ้านไม่ได้ ด้วยความที่คุณบีกลัวก็กลัว จึงปรึกษากับคุณบิ๊กว่า มันไม่ไปไหนนะของมันยังผูกกันอยู่ คุณบิ๊กบอกว่ามีทางเดียวที่จะทำให้มนต์มันคลาย คือต้องเอาเถ้ากระดูกมาทำพิธี แล้วนำเอามาห้อยคอไว้ คุณบียอมที่จะทำแบบนั้นจนในที่สุดก็ได้กระดูกมาสะกดวิญญาณและห้อยคอเอาไว้ หลังจากพิธีสะกดวิญญาณไว้คุณบีเริ่มมีความรู้สึกเบลอๆจิตใจล่องลอย วันดีคืนดีเดินขึ้นไปที่สูงแล้วก็กระโดดลงมาโดยที่ไม่รู้ตัว และจะมีอาการแค่ตอนกลางคืนเท่านั้น เป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง จนคนบริเวณนั้นเริ่มอยู่ไม่ได้ สำนักของคุณบิ๊กจากที่ว่าเคยมีลูกค้าเยอะจนเต็มสำนักก็เริ่มห่างหายไม่ค่อยมีคนมา รายได้เริ่มลดลงแถมคุณบิ๊กเริ่มมีอาการพูดจาไม่รู้เรื่อง ตอนนั้นพูดตรงๆเลยว่าคุณบิ๊กไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว คาถาอะไรก็สวดไม่ได้เลย วันดีคืนดีลุกขึ้นมาเดินแก้ผ้าก็มี คุณบีเห็นพี่ชายเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงติดต่อไปหาที่บ้านบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วเพราะไม่มีรายได้เข้าบ้านเลย คุณบีจึงต้องบอกทางบ้านว่าให้ขึ้นมาช่วยรับคุณบิ๊กกลับไปบ้านโดยด่วน ด้วยความที่คุณนโมห่วงพี่ชายกับน้องสาว ก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพมาด้วย พอมาถึงที่สำนักเห็นคุณบิ๊กอยู่ในสภาพที่สติฟั่นเฟือนพูดไม่รู้เรื่อง นั่งแก้ผ้าเสื้อผ้าหลุดลุ่ย ก็ได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายตนเอง รุ่งเช้า คุณนโมก็พาพี่ชายตนเองเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เหลือเพียงคุณบีที่อยู่สำนักเพียงลำพัง คุณบีไปทำงานบ้างหยุดบ้าง คือถ้าไหวก็ไปไม่ไหวก็ลาหยุด และทุกครั้งที่นอนอยู่ที่บ้าน คุณบีจะรู้สึกว่ามีเสียงหรือมีคนนั่งคุยกันดังๆมาจากห้องที่คุณบิ๊กเคยอยู่ หรือบางทีก็มีเสียงร้องโหยหวนอยู่บ่อยๆจนบางคืนถึงกับไม่ได้หลับไม่ได้นอน นานวันเข้าสุขภาพของคุณบีก็เริ่มไม่ไหว จึงทำให้เกิดผลกระทบกับการทำงานสุดท้ายจึงตัดสินใจจะกลับไปอยู่บ้าน ก็เลยติดต่อไปทางบ้านมารับ ด้วยความที่เป็นห่วงน้องสาวคุณนโมก็เดินทางขึ้นมารับน้องสาวพอกลับถึงบ้าน คุณนโมก็ถามคุณบีว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นกันขนาดนี้ คุณบีจึงเริ่มเล่าให้คุณนโมฟังว่าทุกครั้งที่คุณบิ๊กทำของในการทำเสน่ห์ ถ้าทำแค่พื้นฐานก็ไม่เท่าไหร่แค่แก้ผ้าทำพิธีต่างๆ แต่ถ้าให้ทำขั้นเด็ดขาดจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับคนคนนั้นในห้องทำพิธีเท่านั้นคุณบีที่เป็นน้องสาวทำครั้งแรกก็แค่ลงของทั่วๆไปธรรมดา แต่ผู้ชายไม่มา จนสุดท้ายต้องมีอะไรกับพี่ชายตัวเองก็คือคุณบิ๊ก เพื่อที่จะให้ได้ผู้ชายมาจึงเลือกที่จะทำพิธีนี้กับพี่ชาย มันเหมือนเป็นอวิชชา อวิชชาตั้งแต่เริ่มมีอะไรกับคนทั่วๆไปแล้ว อวิชชาต่อมาก็คือมามีอะไรกับน้องสาวตัวเองอีก พอคุณนโมฟังน้องสาวเล่าจบก็ตกใจทำไมถึงได้ทำอะไรกันขนาดนี้ ผมพูดกึ่งด่าน้องสาวคุณบีได้แต่ร้องห่มร้องไห้ และบอกว่าผิดไปแล้วจะทำยังไงดี อยากแก้เพราะขันที่พี่ชายทำขึ้นมายังอยู่ที่มือตัวเอง เคยไปขอให้ที่ไหนช่วยก็มีแต่คนปฏิเสธ ว่าขันนี้แรงมากไปทำมาจากที่ไหนก็กลับไปแก้ที่นั่น หลังจากที่กลับมาอยู่ที่บ้านคุณบีพยายามไปหาพระ หาอะไรมาแก้แต่ก็แก้ไม่หายจนอาการเริ่มหนักขึ้นกลางวันเหมือนคนปกติทั่วไปแต่กลางคืนเหมือนคนไม่มีสติพูดเพ้อเจ้ออะไรไปเรื่อย จนกระทั่งวันหนึ่งคุณนโมออกมาทำสวนกลับมาเจอคุณบิ๊กกับคุณบีมีอะไรกันอยู่ ภาพที่คุณนโมเห็นคือพี่ชายไม่มีสติถูกขังเอาไว้ในห้อง น้องสาวเดินเข้าไปหาแล้วมีอะไรกัน พร้อมกับส่งเสียงเรียกชื่อสามีที่เสียชีวิตไปแล้วคุณนโมเห็นแล้วถึงกับรับไม่ได้รีบเข้าไปแยกทั้งคู่ออกจากกัน คุณนโมจับคุณบีไปขังแยกไว้ที่กระท่อมสุดท้ายคุณบีก็กลายเป็นคนเสียสติ ในระหว่างที่ถูกขังอยู่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนทำตะเกียงน้ำมันล้มในกระท่อมจนเกิดไฟไหม้ ทำให้คุณบีถูกไฟคอกเสียชีวิตคากระท่อม หลังจากที่คุณบีถูกไฟคอกได้ไม่นานไม่กี่วันต่อมาคุณบิ๊ก เอาโซ่ที่ล่ามตัวเองมารัดคอแล้วก็โดดลงจากบ้านเสียชีวิตตามไปอีกคน หลังจากที่คุณบีกับคุณบิ๊กเสียชีวิตไปแล้ว คุณนโมบอกว่า ยังเห็นอะไรที่มันแปลกๆอยู่ ก็คือมักจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งชอบมาเดินวนเวียนอยู่แถวๆบ้าน ซึ่งในตอนนั้น ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร จนคุณนโมได้มีโอกาสไปเจอพระรูปหนึ่งจึงเข้าไปปรึกษา พระรูปนั้นท่านบอกว่าเป็นสามีของคุณบีที่ถูกสะกดวิญญาณเอาไว้ มันคือการผูกติดดวงวิญญาณ ต้องปลดปล่อยให้เขาไป ไม่เช่นนั้น เขาจะไม่ไปไหนโชคยังดีที่คุณนโมยังมีบุญอยู่ พระท่านนี้ได้ปลดปล่อยวิญญาณของสามีคุณบีออกให้ หลังจากนั้นเรื่องราวทุกอย่างก็สงบลงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เรื่องนี้ก็โทษใครไม่ได้เลยต้องโทษทั้งพี่ทั้งน้อง ตัวน้องเองก็อยากได้พอเห็นว่าพี่นั้นทำได้จึงยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แม้ต้องมีอะไรกับพี่ชายตัวเองก็ยอม เพียงแค่ว่าตัวเองอยากได้ ดังนั้นเรื่องแบบนี้ ไม่ต้องไปโทษใครแต่มันเป็นเวรกรรมของคนทั้งคู่ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณนโม สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ